กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยครับผมอยู่กับผมกันอีกแล้วโนโนหนึ่งครับผมนะครับ <laughs> เป็นดีเจที่ไหนวะวันนี้มางบหกพันเรียกว่าเยอะมากๆครับผมเออมา เรียกว่าผมไม่ได้เอางบไปทางไหนหรอกก็คืองบที่แล้วที่เราขึ้นมาอ่า ขึ้นมาได้เออตีขึ้นมาได้อะเข้าใจปะแล้วก็แบบ ก็ยังอยู่อ่ะคือผมไม่ได้ใช้หมดนะเออผมก็ไม่ได้ถลุงทีเดียวอ่ะเออเข้าใจปะผมก็ตีวันละนิดอ่ะบางวันก็วันนี้นิดนึงอ่ะวันนี้ใจแบบใจได้ก็จัดสุดเลยเออ ก็วันนี้ก็หกพัน เล่นเป็นคอร์สสิบห้าครับผมมาเล่นกันแบบ ตีไปเรื่อยๆกันคงจะแบบ อาจจะขึ้นนะอาจจะขึ้นหรืออาจจะลดผมก็บอกไว้ก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเออถ้ามันขึ้นก็โอเคแต่ว่า ถ้ามันลดก็คงจะแบบอืม เศร้ากันนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับ เล่นเกมพวกนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงถ้ามาก็คือมาถ้ามาก็คือโอเค ว่ามันอยู่ที่เราด้วยว่าเราใจเย็นพอไหม อืมเล่นแล้วต้องเล่นแบบเงินต้องเย็นเออต้องกล้าได้ก็เสียนิดนึงเพราะแน่นอนครับผมผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะแตกเหมือนกันฮะ ไปมาจิบน้ำนิดนึงละมา ลุยต่อรอตุ๋ยลุยต่อมาดิ ระเบิดระเบิด จัดไปฮะ เบาๆไปก่อนใจเย็นใจเย็นช้าช้าช้านี่ หลังๆค่อยแบบ ตบใหญ่ ตบใหญ่อืมตบเล็กไปก่อน ตบเล็กๆไปก่อนตบเล็กๆไปก่อนมาแล้วห้ามาแล้วห้าร้อยมาแล้วห้าร้อยโอเค ตบนิดนึงสกิดนิดนึงโอเค เจ๋งเจ๋ง ไม่มาเลยวะ <laughs> เออตัวใหญ่ผมบอกแล้วครับว่า เฮ้ยโอ้โห แจ๋วเลย คือตัวใหญ่อ่ะมันเล่นสแต็กเยอะผมว่าไม่ค่อยคุ้มอะเออเข้าใจปะเน้นแบบต่อต่อจิบจิบอืมเรียกว่าต่อต่อจิบจิบสกิดไปเรื่อยๆฮะ ยังไงเอ้ยเอ้ย โอ้โหมาใส่นัวฮะจังหวะเนี้ย เฮ้ยโอ้โห โทษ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 เสียงดัง เชี่ย ระเบิดระเบิดพร้อมทุนใหญ่ เชี่ยหรือเชื่อเดี๋ยวก่อนเพื่อน เฮ้ย What the fuck จัดอืมไปต่อ โอ้โห โอ้ย ระเบิดครั้งใหญ่ เพิ่งเคยเพิ่งเคยเพิ่งเคยครั้งแรกจริง อือหือ หน้ากูสั่นเลย โอ้โหความจริงนะ โอ้ยลิ้นพันลิ้นพัน ยังสุดอะ โอ้โหปะ มาเด้อลาพอแล้วท่านผู้ชม โอ้โหนึกว่าวันนี้จะแบบเงียบนะเออไม่เงียบนะ บึ้มบ้ามนะ โอ้คือลือเลยนะ โอ้สำหรับวันนี้คงต้องลากันก่อนแล้วกันครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วกัน
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.